จังหวัดละปูน ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ฮ่วมสวดมนต์เสริมสิริมงคลทั่วไทย เนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปี๋เก่า คืนวันตี้ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 และต้อนฮับปี๋ใหม่ วันตี้ 1 มกราคม พุทธศักราช 2564 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย อำเภอเมืองละปูน และวัดต่างๆ ในแต่ละอำเภอได้แก่ วัดประตู๋ป่า อำเภอเมืองละปูน วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง วัดทุ่งม่าน อำเภอบ้านโฮ่ง วัดบ้านก๋าง อำเภอลี้ วัดหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง วัดห้วยห้าง อำเภอทุ่งหัวช้าง วัดป่าตาล อำเภอบ้านธิ และวัดทากาศ อำเภอแม่ทา หรือวัดใกล้บ้านท่าน เพื่อเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศล เสริมสิริมงคลแก่ตั๋วท่านและครอบครัว หื้อมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา พบเจอแต่สิ่งดีงามตลอดปี๋พุทธศักราช 2564 และเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 จึงขอความร่วมมือท่าน สวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างทางสังคม ในการเข้าร่วมพิธี ณ จุดต่างๆ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดละปูน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ประสานงานสวดมนต์ข้ามปี๋จังหวัดละปูน โทรศัพท์ 053 510 243 เน่อเจ้า